สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาวิธีติดตั้ง TWRP บน Samsung Galaxy A10 นะครับผม มีวิธีติดตั้งนะครับผม นี่คือข้อตกลงที่ผมบอกก็คือ ระวังข้อมูลหายเช่น แอป รูปภาพ เกม หรือไฟล์งานข้อมูลสำคัญอาจจะถูกลบออกทั้งหมดไปเลยนะครับผม แนะนำให้ backup กันไว้ก่อนนะครับผม ก็คือป้องกันไม่ให้ข้อมูลหายนะครับผม backup ไว้ก่อน เพราะอะไรรู้ไหม ก็คือจะทำการปลดล็อกหรือ unlock bootloader จะทำการปลดล็อก bootloader นั่นแหละนะครับผม ก็มีวิธีติดตั้งนะครับผม โอเค ไปที่การตั้งค่าเลยนะครับผม จากนั้นเลื่อนลงมาไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ มาที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ นี่ เอาใหม่ นี่ มาที่ เอาใหม่ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ข้อมูลซอฟต์แวร์ มาที่หมายเลขรุ่นกดประมาณ 5 ครั้ง โอเค กดกลับมาเลยนะครับ เลื่อนลงมาไปที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับผม โอเค กดที่คำว่าการปลดล็อก OEM นะครับผม กดเปิดใช้งานนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่าการแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับผม กดตกลงเข้าไปเลยนะครับผม กดปุ่ม Home กลับมาเลย ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องปั๊บ โอเค มาทำการนำเอาสายชาร์จนี่แหละ โอเค เสียบที่คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับผม เสียบ โอเค เอาละ นี่ เสียบ โอเค อันนี้อย่าเพิ่งเสียบก่อน กดปุ่มลดเสียงปุ่ม กดปุ่มเพิ่มลดเสียง กดปุ่มเพิ่มเสียง กดพร้อมกันเลยนะครับผม ทำการเสียบสายชาร์จ ปั๊บ รอสักครู่นะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนี่ไง โอเค กดปุ่มเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับ ค้างไว้แล้วนะครับผม ขึ้นแบบนี้ จะ unlock bootloader ไหม ก็กดปุ่มเพิ่มเสียงขึ้นไปเลยนะครับ เครื่องดับแล้ว ข้อมูลกำลังจะลบแบบเหมือนตอนเราซื้อเครื่องใหม่มา นั่นแหละนะครับผม โอเค อันนี้รอมันกำลังล้างเครื่องอยู่นะครับ ล้างเครื่องสักหน่อยนะครับ รีเซ็ตคืนค่าจากโรงงาน โอเค ขึ้น Erasing นั่นแหละนะครับผม โอเค อันนี้คือเดี๋ยวผมจะมาทำการเซตค่าอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค ขึ้นโลโก้ซัมซุงนี่เห็นไหมเห็นกันไหมโอเค รอมันกำลังเข้าสู่ไอตัวหน้า setup ของ Samsung เพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะมันปลดล็อกหรือไม่ว่ามันขึ้นว่าปลดล็อก Bootloader แล้วนะครับ อันนี้คือเพื่อที่จะทำการปลดล็อก FRP นั่นแหละนะครับผม อันนี้คือผมจะทำการปลดล็อก FRP นั่นแหละนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผม ถอดสายชาร์จก่อนก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับผม โอเค ขึ้น starting Android แล้วนะครับผม โอเค ขึ้น Welcome โอเค อันนี้คือมันเลือกอัตโนมัติตาม CSC หรือตัวซิมของเครือข่าย AIS True Move dtac นั่นแหละนะครับผม โอเค กดเริ่มเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมทำการ setup อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม และผมจะตัดคลิปก่อนนะครับผม bye โอเคสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบ100%แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาทำการต่อ Wi-Fi ก่อนเลยนะครับผม โอเค ต่อ Wi-Fi ก่อนเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อนสักหน่อย อันนี้คือจ้าซะเหลือเกิน โอเค โอเค เดี๋ยวทำการใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ก่อนเลยนะครับผม โอเค ต่อ Wi-Fi สำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบ100%แล้วนะครับผม โอเค กดปุ่ม Home กลับมาก่อน อันนี้อาจจะดูหน่วงๆหน่อย เพราะว่าคือมันกำลังอัปเดตแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นแหละนะครับผม โอเค มาที่เลื่อนลงมาสุดมาที่ตรงอัปเดตซอฟต์แวร์ โอเคนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดและติดตั้งเลยนะครับผม โอเค เชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ อันนี้รอก่อนเลยนะครับผม โอเคสำเร็จแล้ว โอเค มากดปุ่มกลับมา กดปุ่มกลับมาเลยนะครับผม มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ มาที่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับผม โอเค กดรัวรัวรัวกดกลับ โอเค ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ โอเคเนี่ยขึ้นมาแล้วนี่ไง โอเค การปลดล็อก OEM สำเร็จแล้วเนี่ย ปลดล็อก Bootloader เรียบร้อยแล้วนะครับ Bootloader โอเค ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้คือทำไมถึงต้องทำแบบนี้เพื่ออะไร อันนี้คือทำไมคือไม่ลง TWRP ก่อนไปเลยล่ะ ปลดล็อก Bootloader แล้วเอาลง TWRP ไปเลย อันนี้คือต้องปลดล็อกFRP ด้วยนั่นแหละนะครับผม ต้องปลดล็อก FRP ด้วยนั่นแหละนะครับผม นี่คือเหตุผลนะครับ ต้องปลดล็อก FRP นั่นแหละนะครับผม โอเค อันนี้คือปลดล็อก Bootloader เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาทำการปิดเครื่องกันก่อนเลยนะครับผม ปิดเครื่อง นะครับ ปิดเครื่องเลยนะครับผม โอเค ปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ โอเค มาละ โอเค มาที่ This PC หรือ PC เครื่องนี้หรือ My Computer นั่นแหละนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ไอ้3ลิงก์นี้เนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม พร้อม Samsung Driver ด้วยไอ้รวมกันเป็น 4 ไฟล์นะครับผม โอเค นี่โปรแกรม Odin 3 คลิกเมาส์ขวานะครับ โอเค มาที่ WinRAR นะครับ นี่ WinRAR มาที่ตรง Extract to Odin 3 โอเค แตกไฟล์ก่อนเลย โอเค ไวมากสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบ100%เนี่ย ได้ Odin มาแล้ว พร้อม TWRP พร้อม vbmeta นั่นแหละนะครับผม โอเค เข้าโปรแกรม Odin 3 ไปก่อนเลย โอเค Odin 3 นะครับ โอเค เปิดโปรแกรม Odin 3 ขึ้นมานะครับ โอเค กดตกลงหรือกดโอเคเลยนะครับผม โอเค มาที่มือถือนะครับ มาที่มือถือเลยนะครับผม โอเค มาที่มือถือนะครับ โอเค โอเค จากนั้นก็นำเอาสายชาร์จเสียบกับมือถืออีกปลายหนึ่งใช่ไหมครับ นี่เสียบที่คอมตู้ PC และโน้ตบุ๊กนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงกดพร้อมกันทั้ง2ปุ่มนะครับ แล้วก็ทำการเสียบสายชาร์จ โอเค ขึ้นหน้าตามาแล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงหนึ่งทีปั๊บเข้าให้ โอเค มาทำการแฟลชเลย มาทำการ Flash Recovery นะครับ โอเค นี่ถ้าขึ้นตัวสีฟ้าสีฟ้าอ่อนๆ คือแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ย เราก็ต้องไปโหลดไอตัวSamsung Driver นั่นแหละนะครับผม โอเค มาตรงที่ช่อง AP นี่ไงช่อง AP เท่านั้นนะครับ นี่ช่อง AP นะครับ ช่อง AP นะครับผม ช่อง AP นะครับ แป๊บหนึ่งโอเค มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ มาที่ TWRP นี่ไงนะครับ โอเค กดเปิด กด Start แต่อย่าพึ่งดีกว่า มาที่ Option นี่ มาที่ Option ดีกว่า มาที่ตรง Auto Reboot เอาเครื่องหมายติ๊กถูกออกไปเท่านั้น มาทำการกด Start เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มลดเสียงปุ่ม power กดพร้อมกันนะครับ จนกว่าเครื่องจะดับนะครับผมท่านผู้ชมเห็นกล้องไหมครับ ตรงมุมจอล่างนะครับ แล้วก็ทำการกดปุ่มเพิ่มเสียงกดปุ่ม power นะครับอ่ะมันขึ้นแบบเนี้ยให้เราไปติดตั้งตัวvbmeta นะครับโอเค อันนี้คือท่านผู้ชมยังเห็นอยู่ไหมนะครับโอเคยังเห็นอยู่นะครับโอเค มาที่ช่อง AP อีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ช่อง AP นะครับโอเคมาที่ vbmeta นะครับผมกดเปิดเลยนะครับโอเค นี่เสียบสายชาร์จค้างไว้ก่อนนะครับโอเคกด start กด start เลยนะครับผมโอเคสำเร็จแล้วกดปุ่มลดเสียงปุ่ม power พร้อมกันเลยนะครับผมโอเคนะครับรอสักครู่กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม power ถ้าเครื่องดับแล้วนะครับโอเคโอเคกดค้างไว้ปล่อยปุ่ม power ไปเลยนะครับผมโอเคขึ้น TWRP เรียบร้อยแล้วทำการสไลด์เลยนะครับผมโอเคทำการสไลด์ก่อนขออภัยกล้องหน่วงๆหน่อยโอเคสไลด์นะครับมาที่เมาส์มาที่ System นะครับผมโอเคมาที่ System เลยนะครับโอเคกดปุ่ม Home มาที่ Advanced มาที่ File Manager เลื่อนลงไปที่System Root นะครับไปที่ System Root นะครับผม System Root แล้วก็เลื่อนลงมาไปที่System นะครับจากนั้นก็ไปที่เลื่อนลงล่างสุดไปเลยนะครับมาที่ Recovery from Boot P ตรงนี้เลยทำการลบไอ้ตรงนี้ออกเพื่อป้องกันเวลาเรา reboot เข้าสู่Recovery TWRP แล้วถ้าเกิดมันถูกมากู้คืนเป็น Android Recovery แนะนำให้ลบดีกว่านะครับแนะนำให้ลบเลยนะครับ delete กดตรง delete นี่กดตรง delete เลยนี่ไง delete นะครับผมกดเข้าไปทำการสไลด์สำเร็จแล้วกดปุ่ม Home กลับมามาที่ Reboot มาที่ System นะครับผมโอเคถ้ามันขึ้นแบบนี้กดปุ่ม power ไปเลยนะครับโอเค อันนี้คือมันจะเข้าสู่ระบบได้ไหม ถ้าเข้าสู่ระบบไม่ได้นี่คือเราก็ต้องไป format data นะครับผม ไป format data นะครับผม อันนี้คือรอสักครู่หน่อยว่ามันเข้าระบบไหม ไม่เข้าระบบฮะ เราก็ต้องมาทำการ factory reset นะครับ มาทำการ factory reset ก่อนเลยนะครับผม อย่างแรกเลย โอเค สไลด์ ถ้ามันค้างแบบนี้กดปุ่ม power เปิดจอ unlock ปลดล็อกหน้าจอ ทำการสไลด์นะครับ มาที่ wipe นะครับ มาที่ format data ให้เราพิมพ์คำว่า yes โอเค yes ติ๊กถูกนะครับ โอเค back กด ปุ่มกลับตรงนี้ แล้วก็ทำการสไลด์อีกทีหนึ่งสำเร็จแล้วกด reboot system ไปเลยนะครับผม โอเค หวังว่ามันจะเข้าได้ไหม อันนี้คือไม่ต้องกดปุ่ม power ได้ แต่ข้อเสียคืออาจจะรอบูตเข้าสู่ระบบนานมากนะครับผม อาจจะเพิ่มเวลานิดนึงเห็นไหม ก็มันหายไปเองแล้วเห็นไหม ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับผม ถ้ามันแบบน่ารำคาญก็เช่นคือต้องกดปุ่ม power หนึ่งทีตอนเวลาเปิดเครื่องนะครับผม มันปิดฟังก์ชันตอนเวลาแจ้งเตือนแบบนี้ไม่ได้ โอเค เข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับผม เข้าสู่ระบบได้แล้ว โอเค เราสามารถที่จะใช้งานอะไรได้ เหมือนมือถือทั่วๆไปนั่นแหละนะครับผม ก็ใช้งานได้แบบใช้งานได้นะครับผม ใช้งานได้แบบเหมือนรอมเดิมๆ เหมือนรอมทั่วๆไปนั่นแหละนะครับผม ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม ก็คือซึ่งแต่ถามว่าเอาไปลง custom ROM ได้ไหม ลงได้ เอาไป root ได้ไหม เอาไป root ก็ได้เลยนะครับผม เอาไป root ก็ได้ จะเอามา custom kernel หรือเอามา overclock CPU นั่นแหละนะครับผม ก็คือนี่คือวิธีติดตั้ง TWRP บน Samsung A10 นั่นแหละนะครับผม โอเค อ่ะ โอเค ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบายโย่